โอเค คุณกำลังร่วงลงจากผา เพราะคุณดันไม่รู้ว่าเธอคนนั้นมีแฟนอยู่แล้ว ใช่แล้ว ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในสถานการณ์คับขัน ได้เวลาหาทางชะลอการลงไปเป็นช่วงๆแล้ว ให้พยายามจับอะไรก็ตามที่คุณเห็นระหว่างดิ่งลงไป พุ่มไม้ ต้นไม้ ก้อนหิน ด้วยวิธีนี้คุณจะทำให้ระยะการตกแยกออกเป็นช่วงสั้นๆหลายช่วง เมื่อตกลงไปใหม่แต่ละครั้ง แรงกระแทกก็จะลดลง ถ้าแรงกระแทกดูดซับออกไปได้มากพอ ก็หมายความว่าคุณจะมีโอกาสในการรอดชีวิตเพิ่มขึ้น และอีกหนึ่งโอกาสที่จะได้ตกหลุมรักอีกครั้ง แต่ไม่ใช่กับเธอคนนั้น ให้ทำแบบเดียวกันถ้าคุณตกจากหน้าต่าง พยายามห้อยโหนกับอะไรก็ตามที่พบ ซึ่งบางทีอาจดึงตัวคุณไว้ไม่ได้หรอก แต่อย่างน้อยคุณจะมีช่วงพักจากการตกเพื่อช่วยลดความเร็วของคุณลง การตกลงบนกระโจมอาจช่วยชีวิตคุณได้อย่างแท้จริง มันไม่สำคัญว่าจะทำจากพลาสติกหรือแก้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็เจ็บเหมือนกัน แต่คุณจะรอดชีวิต บางทีน่ะนะ คุณยังต้องงอเข่านิดหน่อยด้วย ถ้างอเข่าไว้ ขาของคุณก็จะสัมผัสพื้นพร้อมกัน และผลที่ได้จะทำให้บาดเจ็บสาหัสน้อยกว่า อีกหนึ่งเคล็ดลับก็คือไม่ว่าคุณจะลงพื้นตรงไหน ให้พยายามใช้ปลายนิ้วเท้าลงก่อน และอย่าเกร็งขาและลงพื้นไปตรงๆ อย่าลืมปกป้องศีรษะของคุณด้วยแขนสองข้างด้วย แขนจะช่วยป้องกันศีรษะคุณไม่ว่าคุณจะตกลงบนคอนกรีตหรือในบ่อโคลน ทรายดูดเนี่ยไม่ได้อันตรายเท่าที่เราเห็นในหนัง ถ้าคุณติดอยู่ในทรายดูด ใช่แล้ว คุณกำลังอยู่ในสถานการณ์คับขัน ขั้นแรกให้สงบสติอารมณ์ จากนั้นคุณก็จะไม่จมลงไปเกินกว่าช่วงเอว แล้วให้โยนอะไรก็ตามที่อาจทำให้ตัวหนักขึ้นทิ้งไป รองเท้า กระเป๋า กระทั่งเสื้อผ้า แกว่งขาของคุณไปมาเพื่อให้มีที่ว่างในน้ำ แบบนี้จะช่วยให้คุณหลุดออกไปได้ แขนของคุณควรชูสูงขึ้นเสมอ พยายามลอยตัวแต่ไม่ใช่แบบนอนคว่ำ ให้ถอยหลังก้าวสั้นๆ เพราะก้าวยาวๆจะถอยได้ยากกว่า ซึ่งหมายความว่าต้องใช้เวลานานขึ้นกว่าจะหลุด เมื่อคุณแตะถูกพื้นผิวที่มั่นคงก็ให้ม้วนตัวถอยออกจากทรายดูดเลย การเอาชีวิตรอดจากการโจมตีของสัตว์อาจเป็นความท้าทายได้ แต่ฝูงชนก็ไม่ได้อันตรายน้อยไปกว่ากัน ฝูงชนอาจเคลื่อนไหวเหมือนของเหลว ซึ่งไม่ปล่อยให้คุณหนีออกไปได้ ถ้าคุณถูกกักอยู่ระหว่างคนหลายร้อย ใช่แล้ว คุณกำลังอยู่ในสถานการณ์คับขัน กฎข้อที่1คือ อย่าหยุดอยู่เฉยๆ การหยุดคือหนทางสู่การหกล้มที่เร็วที่สุด ถ้าคุณหกล้มจริงๆ ให้สร้างช่องอากาศไว้ แขนของคุณควรวางอยู่เหนือใบหน้าและอกเพื่อปกป้องส่วนเหล่านั้น ถ้าคุณลุกขึ้นยืนได้ ทันทีที่คุณสัมผัสได้ว่าคลื่นฝูงชนซัดมาให้เคลื่อนตัวไปด้วย และในขณะเดียวกันก็ให้ไปด้านข้าง ถ้าคุณหลงทางในป่าทึบและต้องออกไปตกปลา คุณใช้ที่เปิดฝากระป๋องได้ ให้ตัดเป็นรูปตะขอ ตัดออกเฉียงๆและบิดปลายโลหะให้ดูเหมือนตะขอเกี่ยวของจริง เรื่องสำคัญคือต้องทำส่วนปลายให้คม และตัวกระป๋องเองก็เป็นหม้อชั่วคราวได้ด้วย นำกระป๋องมาและตัดด้านข้างออกเป็นช่อง ใส่เชื้อไฟเข้าไปข้างในจำนวนหนึ่งและตั้งบนกองไฟ คุณทอดไข่บนนั้นได้เลย ไหมขัดฟันก็มีประโยชน์มากๆ เวลาต้องเอาชีวิตรอดในป่าด้วยเหมือนกัน อันดับแรกคือใช้เป็นสายเบ็ดตกปลาพร้อมกับตะขอเกี่ยวที่ทำจากที่เปิดกระป๋อง แล้วไหมก็ยังช่วยเป็นราวตากผ้าระหว่างต้นไม้2ต้นได้ด้วย ถึงไหมจะเส้นบาง แต่ไหมแค่เส้นเดียวเนี่ยรับน้ำหนักได้มากถึง 2.2 กิโลกรัมเลยนะ คุณทำหอกได้ด้วยการนำไม้ยาวๆและมีดมามัดรวมกันด้วยไหมขัดฟัน แล้วก็ยังใช้เป็นเชื้อไฟอย่างดีได้ด้วย ดังนั้นถ้าคุณไม่มีเชื้อไฟเพื่อก่อกองไฟขนาดใหญ่ ให้ลองนำมาเผาดู ไหมขัดฟันยังใช้แทนเชือกผูกรองเท้าได้ด้วย ขวดพลาสติกธรรมดาก็ใช้ทำเชือกที่แข็งแรงสุดๆได้ ถ้าคุณมีมีดที่ใช้งานได้ดี อันดับแรกคุณต้องหาตอไม้เล็กๆ ซึ่งควรจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางราวๆเดียวกับขวดของคุณ กรีดผ่านกึ่งกลางตอไม้นั้น จากนั้นหั่นตอไม้ออกมาตามรอยบากให้ใหญ่พอที่ใบมีดของคุณจะเสียบไว้ด้านในได้ ตัดคอขวดและทำรอยบากเล็กๆไว้ตรงขอบ ความกว้างของรอยขึ้นอยู่กับความกว้างของเชือกตามที่คุณต้องการ วางขอบขวดไว้ตรงกลางด้านในที่กรีดออก และวางมีดให้ตรงกับรอยบากที่ตอไม้ โดยให้ใบมีดหันไปทางรอยที่กรีดไว้ ให้ลากขวดผ่านรอยที่กรีดไว้อย่างช้าๆ คุณจะเห็นว่าขวดหมุน ระหว่างที่หมุนนั้น ใบมีดจะตัดขวดออกมาเป็นเชือก คุณนำเชือกไปสร้างกระท่อมได้เลย เพราะเชือกนี้มัดไม้ให้แน่นหนาได้ดีมาก มนุษย์สามารถอยู่ได้นานหลายวันโดยปราศจากอาหาร แต่ไม่มีทางที่เราจะอยู่รอดได้โดยปราศจากน้ำ น้ำในป่าดงดิบบางครั้งอาจมีรสอร่อย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยที่จะดื่ม คุณอาจต้องใช้ที่กรองน้ำแบบชั่วคราว เริ่มที่ก่อไฟ ต้มน้ำอาจจะยังไม่พอ ดังนั้นทันทีที่ขี้เถ้าจากกองไฟเย็นลง ให้บดมันเป็นผงอย่างละเอียด อย่าใช้ผงถ่านที่คุณหาพบทั่วไปในป่า คุณไม่มีทางรู้เลยว่าในนั้นจะมีอะไรบ้าง จากนั้นคุณก็ต้องมีขวดพลาสติก ตัดก้นขวดออกและทำรูไว้ที่ฝา กลับหัวลง ใส่ถ่านลงไปแค่3นิ้วก็พอ และเทน้ำผ่านได้เลย น้ำที่หยดลงมาพร้อมให้ดื่มได้แล้ว ในการกรองผงถ่านส่วนที่เกินมาอีกชั้น ให้ห่อส่วนฝาไว้ด้วยผ้าสะอาดๆเพื่อกรองเพิ่มเป็นพิเศษ โอเค คุณเริ่มจะหิวแล้ว และบางทีคุณก็ต้องเริ่มก่อไฟ ใช่แล้ว คุณไม่มีแม้แต่ไม้ขีดไฟหรือไฟแช็ก ดึงของออกมาจากกระเป๋าให้หมด เพื่อดูว่าคุณจะทำของใช้แทนไฟแช็กอย่างไรได้บ้าง ถ้าคุณมีแบตเตอรี่ ซึ่งอาจเป็นแบตก้อนหนึ่งจากไฟฉายของคุณและห่อหมากฝรั่ง เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว คุณต้องตัดกระดาษฟอยล์ที่ห่อออกเป็นเส้นบางๆ แต่ต้องยาวพอที่จะเชื่อมปลายสองฝั่งของแบตเตอรี่เข้าด้วยกันได้ ตรงกลางแถบควรจะบางกว่าตรงปลาย ขยับไปใกล้ๆกอหญ้าแห้ง ไม้ท่อนเล็กๆ หรือแม้แต่กระดาษ อะไรก็ตามที่คุณจะใช้เพื่อก่อไฟ แถมฟอยล์จะลุกไหม้ในไม่กี่วินาที กลายเป็นเชื้อจุดไฟได้ ยุงก็เป็นเรื่องจุกจิกกวนใจอย่างแท้จริง และในป่าก็มียุงมากมายเป็นกองทัพ คุณทำตัวไล่ยุงแบบ DIY เพื่อให้เจ้าตัวร้ายพวกนั้นออกไปห่างๆได้ สิ่งที่คุณต้องใช้มีแค่ส้ม เลมอน หรือผลไม้ที่มีกรดมะนาวต่างๆ ที่เต็มไปด้วยน้ำมันสกัดหอมระเหย ปอกเปลือกส้มและถูเปลือกกับผิวของคุณตรงๆ ขยี้เปลือกนิดหน่อยก่อนเพื่อให้น้ำมันหอมระเหยอันล้ำค่านั้นซึมออกมา อีกหนึ่งวิธีการอันเป็นประโยชน์ในการป้องกันยุงให้อยู่ห่างๆ ก็คือการเติมเปลือกส้มลงในกองไฟของคุณเล็กน้อย ระหว่างที่เผาไหม้ น้ำมันหอมระเหยก็จะกระจายออกมา และทำให้แมลงรบกวนเหล่านั้นกลัวจนหนีไป ถ้าคุณอยากส่งสัญญาณว่าคุณหลงทางและตอนนี้มีเหตุฉุกเฉิน ให้ใช้พืชสีเขียวอย่างหญ้าคลุมเหนือกองไฟ3กอง แล้วจากนั้นให้ปิดทับด้วยผ้าเปียกอีกชั้น คุณก็จะได้ควันรูปเห็ดสีขาวก้อนใหญ่ๆ ควัน3ก้อนเรียงกันเป็นแถวหมายความว่าฉุกเฉิน ส่วนการเติมน้ำมันลงในกองไฟของคุณจะทำให้ควันเปลี่ยนเป็นสีดำ ถ้าคุณไม่มีน้ำมันให้ใช้ต้นเบิร์ชแทนได้ จำเอาไว้ว่ายิ่งคุณก่อไฟสูงขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ดังนั้นให้ปีนขึ้นไปบนพื้นที่ที่คนจะมองเห็นได้ ถ้าใครบางคนมัดมือของคุณไว้ด้วยกัน ใช่แล้ว คุณกำลังอยู่ในสถานการณ์คับขัน สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือขยับข้อมือของคุณเพื่อให้บ่วงมัดคลายตัว เชือกจะถูกตัดขาดได้ง่ายๆ ด้วยแรงเสียดสีกับของแข็งและวัตถุมีคม ถ้าคุณถูกมัดไว้ด้วยเชือกซิปพลาสติก ให้พยายามทำลายเสีย กำมือให้เป็นกำปั้น กดกำปั้นเข้าด้วยกัน ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ จากนั้นก็วาดลงมาอย่างรวดเร็ว แรงดันจะทำให้บ่วงฉีกออก คุณอาจลองพยายามสลัดปมออกจากข้อมือได้ด้วย ขั้นแรกให้กำหมัด ข้อมือของคุณจะมีขนาดใหญ่ขึ้นแบบนี้ ทำให้ปมที่มัดกว้างขึ้น เมื่อคุณคลายมือออก ปมก็จะหลวมขึ้น ดังนั้นคุณอาจหลุดออกมาได้ คุณสามารถเคี้ยวเทปกาวเข้าไปได้เหมือนกัน หรือถ้าคุณทำให้เปียกชุ่ม เทปกาวจะอ่อนนุ่มลงและคลายออกได้ง่ายขึ้น หรือคุณจะทำให้เปียกได้ด้วยน้ำลายของคุณก็ได้ การข้ามกระแสน้ำอาจอันตรายยิ่งกว่าที่เห็น เวลาข้ามให้เลือกส่วนที่น้ำเป็นเส้นตรงและกว้าง ก่อนจะก้าวลงไปในน้ำให้ตรวจสอบดูว่ากระแสน้ำเร็วเกินไปหรือไม่ โยนไม้ลงไปในน้ำ และถ้าไม้เคลื่อนตัวเร็วกว่าความเร็วเฉลี่ยในระยะการเดินของคุณ ให้พิจารณาจุดข้ามน้ำอื่นๆ หรือคุณอาจมองหาเรือที่อยู่ใกล้ๆได้ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรโง่ๆ